สวัสดีครับพบกับผมPITOJUNGนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาพบกับโปรแกรม Affiliate หรือ Affiliate program ในการทำงานออนไลน์ในการสร้างรายได้ออนไลน์ในเวลาว่างนะครับเพื่อนหรือสามารถที่จะทำรายได้จริงๆนะเพื่อนแล้วก็ถอน withdraw ไปได้จริงๆเรามาลงทะเบียนนะครับกับโปรแกรม Affiliate กันเลยนะครับนะลงทะเบียนหรือในการสมัครเนี่ยนะครับนะเราก็มาอ่านข้อมูลหรือข้อกำหนดโปรแกรมพันธมิตรของ Affiliate program ดูนะครับที่ทำงานออนไลน์นะครับแบบฟรีๆแล้วก็จ่าย withdraw ออกไปนะครับหลายๆครั้งมาแล้วนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับลงทะเบียนในโปรแกรมพันธมิตรก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับชื่ออีเมลหรือ Gmail ก็ได้สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับเพื่อนๆอย่างน้อยเนี่ยแปดตัวนะครับทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเพื่อนๆติ๊กนะครับเว้นวรรคช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆทำตามผมเลยหลังจากนั้นก็คลิกเพื่อยืนยันนะครับเพื่อนๆแล้วกดการลงทะเบียนปกติเลยนี่คือวิธีการสมัครนะครับเพื่อนๆง่ายมากหลังจากนั้นไปเช็คที่ Gmail ของเรานะเพื่อนๆจะมีลิงก์ส่งเข้ามาเพื่อยืนยันตัวตนจากทางเว็บนั่นเองนะเพื่อนๆนะไปเช็คดูนะครับเพื่อนๆใน Gmail ของเรานะครับจะมีข้อความเข้ามามันอยู่ในไฟล์ขยะก็แล้วนะครับก็ไปเช็คดูนะเพื่อนๆไปหาดูใน Gmail ของเรานะครับเมื่อเจอแล้วนะครับทำการยืนยันคลิกลิงก์นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ captcha นะครับอันนี้จะเป็นการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับโอเคเลือก captcha ปกติเลยนะเพื่อนๆหลายๆครั้งเนี่ย captcha บางคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเด้งไปอีกหน้าที่สองนะเพื่อนๆเพื่อนก็ต้องทำให้ถูกด้วยนะครับกดเข้าสู่ระบบไปนะครับเพื่อนๆมาดูหน้าตาในระบบกันบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตรง Account นะครับของ Withdraw เนี่ยนะครับจะเพิ่มให้เราเพิ่มเข้าไปก็คือเพิ่มที่อยู่ Wallet นะครับก็เพิ่มเข้าไปนะเอาที่อยู่ในกระเป๋า BX นะครับเพื่อนๆมาใส่นะก็เพิ่มเข้าไปที่อยู่อะไรที่อยู่ของ Bitcoin ครับที่อยู่ Bitcoin ของเรานั่นเองนะเพื่อนๆมาเพิ่มใส่นะครับโอเคนะกดเพิ่มเข้าไปก่อนอันดับแรกนะครับเมื่อกดเพิ่มเข้าไปแล้วจะเป็นหน้าตาฟังก์ชันในการกรอกข้อมูลในการถอนหรือรายได้ที่เราได้รับนะครับขั้นต่ำในการ withdraw ไปก็คือหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญขึ้นไปนะเพื่อนๆห้าวันทำการนะครับเมื่อเราถอนหนึ่งเหรียญขึ้นไปเนี่ยก็นับห้าวันทำการก็จะทำการโอนรายได้เข้ากระเป๋าของเรานะครับเพื่อนๆใส่ที่อยู่ Bitcoin แล้วก็รหัสผ่านนะครับที่เราได้ทำการกรอกตอนที่เราสมัครอย่างน้อยแปดตัวเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปรหัสผ่านอย่าให้ใครรู้นะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็กดบันทึกหรือเซฟนะครับเพื่อนๆเมื่อทำการเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำงานได้ปกติเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมอธิบายวิธีการทำงานนะผมก็ไปเอาที่อยู่มาใส่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมตรวจสอบข้อมูลนะครับในการใส่ที่อยู่ wallet ของเราให้ดีๆนะเพื่อนๆมันเป็นผลประโยชน์ของเรานะครับเพื่อนๆกดบันทึกได้เลยนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรากดบันทึกนะครับกรุณาให้เพื่อนๆอ่านด้วยนะครับนะส่วนตรงนี้นะเมื่อทำการนะครับอ่านข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการนะครับไปที่หน้าเดสก์ท็อปของเว็บกันเลยนะครับมันว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับที่อยู่ wallet ของเรานะครับให้นำลิงก์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับผมลิงก์ affiliate ตรงนี้นะครับไปโพสต์หรือไปทำงานได้เลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ลิงก์ตัวนี้บริหารรายได้ของเรานะครับได้อย่างมหาศาลก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับทำแบบฟรีๆกันเลยแล้วก็อีกแบบนึงเห็นไหม ก๊อกน้ำ บี ดี ซี เพื่อนๆสามารถที่จะมาลุ้นรับซาโตชิเนี่ยนะครับได้เลยนะเพื่อนโดยใส่ที่อยู่ wallet นะครับถึงขั้นตอนการถอนนะครับหนึ่งเหรียญขึ้นไปหนึ่งดอลลาร์นั่นเองห้าวันทำการนะเพื่อนๆเราสามารถที่จะมากดถอนได้เลยเพราะว่ากระเป๋า wallet ของเราก็ถูกบันทึกเซฟลงไปเรียบร้อยไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากเพื่อนๆจะเปลี่ยนแปลงกระเป๋า wallet ของเรานะครับตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะวิธีการถอนหนึ่งเหรียญขึ้นไปก็ถอนได้แล้วนะเพื่อนๆสำหรับสายฟรีนะครับ Affiliate program ตัวนี้สามารถที่จะทำควบคู่กับ Google ได้นะครับเพื่อนๆนะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะบริหารเอาก็แล้วกันนะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับการทำงานถือว่า Affiliate program ตัวนี้ไม่ได้เสียเงินนะครับในการทำงานแม้แต่บาทเดียวนะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยนำ wallet นะครับ Bitcoin ของเรามาใส่เข้าไปนะครับใส่คลิกเพื่อยืนยันด้วยนะครับแล้วกดเพื่อที่จะรับ Bitcoin ฟรีนั่นเองนะเพื่อนๆหกสิบนาทีนะครับหนึ่งซาโตชินะครับถึง หนึ่งพัน ซาโตชิทุกหกสิบนาทีนะครับเพื่อนๆอยากจะได้ก็ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆสามารถที่จะลุ้นรับของรางวัลได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคหลักการทำงานก็มีแค่นี้นะครับลิงก์ Affiliate นะครับเอาไปทำงานหรือไปโปรโมทก็แล้วแต่เราว่าเราจะทำงานยังไงแบบสายฟรีนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บทีละนิดทีละน้อยนะครับจนเป็นมูลค่าที่มันมากขึ้นเรื่อยๆก็ถอนได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผมPITOJUNG